ยังคงอยู่กันในพื้นที่จังหวัดยะลานะครับเขาได้มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมช่องทางการตลาดเครือข่ายเกษตรปลอดภัย สร้างรายได้สู่ชุมชนให้ประชาชนมีความสุขครับ ที่หอประชุมมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลานายอำพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาได้เปิดกิจกรรมส่งเสริมช่องทางการตลาดเครือข่ายเกษตรปลอดภัย โดยมีอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาพัฒนาการจังหวัดเกษตรจังหวัดนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชน เครือข่ายเกษตรกรปลอดภัย เครือข่ายอาหารปลอดภัย เครือข่ายศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาและภาคีเครือข่ายอีก 5 ภาคส่วนเข้าร่วมครับ และก็ยังคงมีประชาชนเข้าร่วมกว่า 200 คน ภายในงานครับมีกิจกรรมที่น่าสนใจครับ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงผลงานนิทรรศการ การพัฒนาเกษตรปลอดภัย กิจกรรมเสวนาแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ ในหัวข้อการทำเกษตรปลอดภัยดีอย่างไร ระหว่างเครือข่ายเกษตรกรปลอดภัยกับภาครัฐและก็ภาคเอกชน การประกวดบูธอาหารเกษตรปลอดภัย การจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารปลอดภัย การจับคู่เจรจาการค้าร่วมกับ 4 รอครับ ก็คือโรงพยาบาล โรงเรียน และก็โรงแรมร้านอาหาร รวมถึงการส่งเสริมการใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยครับ
ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้นะคะ จังหวัดยะลาก็ร่วมมือกันกับเครือข่ายของเกษตรปลอดภัยระดับจังหวัดในการดำเนินการกิจกรรมให้เป็นไปตามที่รัฐบาลมีเป้าหมาย เพื่อที่จะพัฒนาประเทศให้บรรลุวิสัยทัศน์นะคะ ประเทศมีความมั่นคง มั่งคั่งยั่งยืน เป็นประเทศพัฒนาแล้วด้วยการพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ โดยสนับสนุนการขับเคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก แล้วก็ประชารัฐในระดับนโยบายแล้วก็ระดับพื้นที่มีเป้าหมายค่ะ เพื่อที่จะดำเนินการใน 3 เรื่องด้วยกันค่ะ เรื่องที่ 1 เลยก็คือเรื่องของการเกษตร 2 เรื่องของการแปรรูป 3 เรื่องของการท่องเที่ยวโดยชุมชน มุ่งเน้นการพัฒนาให้ความสำคัญในการดึงเอาพลังจาก 5 ภาคส่วนทั้งภาครัฐ เอกชน วิชาการ ประชาสังคม แล้วก็ประชาชนค่ะ มารวมพลังกันในการขับเคลื่อนในรูปแบบของประชารัฐผ่านกระบวนการขับเคลื่อน 5 ฟันเฟือง ก็คือ 1. การเข้าถึงปัจจัยการผลิต 2. การสร้างองค์ความรู้ 3. การตลาดการสื่อสาร 4 ค่ะ สร้างการรับรู้ แล้วก็ 5 การบริหารจัดการค่ะ